เทพเวลานะครับเป็นอย่างนั้นเทพเวลานะครับ เทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับเป็นขนาดบั้งไฟหมื่นนะครับผม
ซุ่มมันมีแห้งไรมาปึ้งปึ้งเลยบ่ได้บ่อยู่ โอ้ย
มีแห้ง
มันนักมวย
นั่งซื่อๆก็หลับก็แห้ง
เทพเวลานะครับ
เดี๋ยวเราบ่ ดามแม่กันเด้
เทพเวลานะครับ
หาน้ำมันบี้ไปทาง
ทีมงานเทพเวลานะครับเป็นผู้สร้างสรรค์ เห็นไหม
ตัวนี้ตัวนี้นี่เขาบ่อย
คุณพี่สังเวียนคุณพี่สังเวียนนะครับ ตัวเล็ก600แล้ววะ อรุณีเบิกฟ้านะครับ อรุณีเบิกฟ้านะครับ โครูเลยนะครับอรุณีเบิกฟ้านะครับ เป็นขนาดบั้งไฟหมื่นนะครับ ของทีมงานอรุณีเบิกฟ้า ทีมงานอรุณีเบิกฟ้านะครับ เป็นขนาดบั้งไฟหมื่นนะครับ
จุบาทจุปุ๋ยนี่ล่ะผ้าโมเป็น